สวัสดีครับ Thai History วันนี้จะพามารู้จักเรือหลวงช้าง เรือยกพลขึ้นบกของไทย ก่อนจะไปรับชมรับฟัง โปรดกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ เรือหลวงช้าง เป็นเรืออเนกประสงค์ ยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ มีขีดความสามารถในการปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบก การขนส่งลำเลียง อีกทั้งเป็นเรือบัญชาการ การค้นหาและกู้ภัยทางทะเล และพร้อมให้การสนับสนุนการปฏิบัติการเรือดำน้ำ รวมทั้งสนับสนุน ช่วยเหลือกู้ภัยเรือดำน้ำ ซึ่งเป็นภารกิจในการป้องกันประเทศ อีกทั้งยังมีขีดความสามารถในการช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัย การอพยพประชาชน สนับสนุนการป้องกัน และการก่อการร้ายในทะเลและท่าเรือ ซึ่งเป็นภารกิจในการให้ความช่วยเหลือประชาชน ซึ่งเป็นผลงานที่สำคัญอย่างยิ่งในปัจจุบัน เรือหลวงช้างลำใหม่นี้ เป็นเรือหลวงช้างลำที่ 3 ของราชนาวีไทย มีกำลังพลประจำเรือ 196 นาย แบ่งเป็นนายทหารสัญญาบัตร 26 นาย พันจ่า 39 นาย จ่า 96 นาย และพลทหาร 35 นาย โดยมีคุณลักษณะที่สำคัญดังนี้ ความยาวตลอดลำ 213 เมตร ความกว้าง 28 เมตร กินน้ำลึก 7 เมตร ระวังขับน้ำสูงสุด 23,000 ตัน มีห้องพักกำลังพลและหรือผู้ประสบภัย รวมกัน 650 คน ซึ่งมากกว่าเรือหลวงอ่างทองที่บรรจุได้แค่ 360 คน และหากต้องปฏิบัติการอพยพประชาชน สามารถใช้พื้นที่ดาดฟ้า บรรทุกรถ จัดพื้นที่ผู้ประสบภัยได้เพิ่มเติมอีกกว่า 200 คน ทำให้สามารถให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้เพิ่มขึ้น แต่เรือหลวงช้างสามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ไม่น้อยกว่า 800 คน ซึ่งรองรับจำนวนได้มากกว่าเรือหลวงอ่างทอง สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 23 นอต นั่นหมายถึงใน 1,500 ไมล์ของทะเลไทยนั้น เรือหลวงช้างจะสามารถเข้าถึงพื้นที่ประสบภัยไกลสุดคือ 1,500 ไมล์ โดยใช้ระยะเวลาประมาณ 2 วันกว่า หรือเดินทางจากสัตหีบถึงเกาะสมุย 200 ไมล์ ใช้เวลาเดินทางเพียง 8 ชั่วโมง และเรือหลวงช้างสามารถปฏิบัติการในทะเลได้ต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 45 วัน หรือระยะทาง 8,000 ไมล์ ที่ความเร็วมัธยัสถ์ 18 นอต และมีความรวดเร็วในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเล ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ประสบภัย นอกจากนั้นแล้วเรือหลวงช้างมีความคงทนทะเลอยู่ที่ Sea State 9 คือคลื่นสูงมากกว่า 14 เมตร แต่การปฏิบัติภารกิจในสภาวะ Sea State 9 นั้น ต้องพิจารณาความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจ ซึ่งมีข้อจำกัดของการปฏิบัติการของอากาศยานและเรือเล็ก ซึ่งจากสถิติที่ผ่านมาของประเทศไทย ได้เกิดพายุขนาดใหญ่ที่มีความรุนแรงจำนวน 4 ครั้ง ได้แก่พายุเฮเรียตในปี 2505 Sea State 8 พายุโซนร้อนกำลังแรงลินดาในปี 2540 Sea State 9 พายุโซนร้อนปลาบึกในปี 2562 Sea State 8 โดยพายุที่รุนแรงที่สุดได้แก่พายุไต้ฝุ่นเกในปี 2532 มี Sea State 9 คลื่นสูงมากกว่า 14 เมตร เรือหลวงช้างสามารถบรรทุกรถสะเทินน้ำสะเทินบกได้ 56 คัน หรือยานเกาะล้อยาง 20 คัน เรือระบายพลขนาดกลาง 6 ลำ หรือเรือระบายพลขนาดเล็ก 9 ลำ หรือยานเบาะอากาศจำนวน 2 ลำ นอกจากนั้นยังสามารถบรรทุกกำลังพล ขึ้นบกพร้อมอุปกรณ์ได้ 650 นาย จะเห็นได้ว่าเรือหลวงช้างสามารถบรรทุกรถยนต์ประเภทต่างๆ รวมทั้งเรือระบายพล เรือเล็ก ซึ่งจากขีดความสามารถเหล่านี้ทำให้พิจารณาการลำเลียงยานพาหนะที่เหมาะสม ในการให้ความช่วยเหลือเมื่อเกิดภัยพิบัติได้หลากหลาย รวมทั้งดาดฟ้าเฮลิคอปเตอร์ สามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์ที่กองทัพไทยมีได้ทุกรูปแบบ ขีดความสามารถทางการแพทย์ มีห้องปฏิบัติการแพทย์จำนวน 11 ห้อง เป็นห้องผู้ป่วย 3 ห้อง ส่วนห้องรักษา 8 ห้อง ห้องเอ็กซเรย์ ห้องทันตกรรม ห้องศัลยกรรม ห้องตรวจโรค ห้องยา ห้องแลบ ห้องฆ่าเชื้อ และห้องผ่าตัด ซึ่งสามารถรองรับการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามระดับ 2 บนเรือได้